สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนนะ
ไป ป้อนอาหารนกยูงครับ
ที่สามพรานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนนกยูงสามพรานนะครับ
เราก็มาถึงแล้วนะคะ
นี่นะครับเรามาถึงที่ สวนนกยูงสามพรานนะครับนี่มีแกะด้วย เดี๋ยวเรา มาถึงแล้วเรามาซื้อบัตรกันดีกว่า นี่เอาตีมาซื้อบัตรก่อน นั่น ซื้อบัตรก่อน นี่ กัปตันอเมริกา นี่แกะนี่แกะเต็มเลย นี่มานี่ เอาขนมปังให้แกะ กลัวทำไม นี่ดูจับขนมปังให้ป๊าป๊า เดี๋ยวก่อนครับเราไป มาดูแกะนี่ พี่ลิ
เก่งจัง
ไหนให้อีกให้อีกเร็ว
พี่ลิก็ได้
ว้าวถือให้ ป้าขอแผ่นหนึ่งป้าขอแผ่นหนึ่ง ว้ายงาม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  ชอบไหม อดีแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันกินอุ้ยมีตัวน้อยด้วย นี่ นี่ตัวเล็กนี่ ยื่นให้แกะเลย โอ้มีนกยูงเต็มเลยข้างใน
เพิ่งรู้นะว่าแกะก็กินขนมปัง
เพิ่งรู้วันนี้แหละ
คือพี่เห็นแต่กินหญ้า
ใช่ ไหนอะติน อะไร นี่ดูแกะดินี่
แกะอยู่นู่นเต็มมากเนี่ยตรงนี้ก็มี
หมดแล้วว่า หมดแล้วว่าเจ้าแกะ เอายังไม่หมดเหรอ ก็ให้ดิให้ เออ โอเคนู่นไปดูปลาป่ะ นี่ขยะอยู่นู่น นี่มาดูปลาเลยอุ้ยโหท้องฟ้าครึ้มเลย มาดูปลากัน นี่รีบไปยืนฝั่งนู้นนะไปยืนฝั่งนู้น แม่ไปดูกวางนู่นมีกวางนู่นด้วยนู่น ตรงนู้นมีกวางป่ะเดินเอาไปดูกวางกันนี่ ปลาขาแพงดิ ครับ เมื่อกี้เราให้อาหารแกะไปแล้วเนาะ ไปดูกวางกันดีกว่า ใช่ มีเต่าด้วย ไปดูกวางก่อน อันนี้เขาเรียกว่ากวางดาว
เข้าไปได้
นี่กวางดาวนี่ดูกวางดาวนี่เห็นปะ อ้าวไปไหนไปไหนไปไหน ไปหากระต่าย โอ้กระต่ายกัดมือด้วยนะระวังนะ นี่เขาติดป้ายไว้เลย กัดมือหรือกัดเท้าด้วยนะ เดี๋ยวมันออกเนาะ อุ้ยลมเย็นเลย ไปดูเปล่าหรือว่าดูข้างนอก เข้าข้างในใช่ไหม ระวังระวังมันออกมา ไหนตัวไหนเหมือนจูดี้ นี่วิ่งตามแล้ววิ่งตามแล้ววิ่งตามลิลินแล้ว เอาติดไม่วิ่งครับ โอ้โห กระต่ายเต็มเลยดูดิ
มันหิวมั้งเนาะ
จับมือป๊าป๊า อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยจูดี้จะเป็นสีนี้
น้ำตาลเนี่ยเหรอ
ใช่เพราะมันจานดำไง
อ๋อ
รอมาม่า เห็นไหม เชื่องเนาะ
จะมาหาฉันเหรอฉันกลัว
เต็มเลยดูดิเต็มเลย ไหน อ๋อตัวน้อยเหรอ อ๋อ
นี่ไงตัวจิ๋วเกได้เห็นตัวจิ๋ว
จ้า
นี่ไงตัวจิ๋ว ไอจิ๋วตัวน่ารัก
สีดำแทรกเข้ามาเห็น
<laughs> ไหนไหนทำยังไงไหนกระต่ายยังไง กระต่ายยังไง
ยื่นแบบนี้
<laughs> ระวังมันกัดนะ อุ้ยฝนจะตกแน่เลย กระต่ายจริงเหรออยู่ข้างบนอะ ไม่ใช่กระต่ายปลอม <laughs> เจ้าแพะ แพะ <laughs> นี่นกยูง โอ้นกยูงเห็นปะเห็นเขาแพหางไหม โอ้เยอะแยะเลย โอ้โห นกยูงสีขาว